สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ อ๋อว่าจะเดินกองโจรก็ลืม <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับ ถนัดจะเดินมาตรฐานมาก โอเคเขาเดินห้าแต้มนะครับ เขาเดินออกส่งห้าแต้ม ขึ้นมาทรงนี้ผมต่อก่อนเลยนะครับ ต่อก่อนเลย อืม ฝากไปติดตามรับชมแนวทางหมากฮอสอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวคลิปสั้นหรือว่าไลฟ์สดกิจกรรม ร่วมแข่งขันหมากฮอสกันร่วมซ้อมหมากฮอสกัน ที่ช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ ฝากไปติดตามรับชมด้วยนะครับ หากใครสนใจแนวทางหมากฮอสเนาะ ช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube ครับผม มีไลฟ์สดเกือบทุกวันนะครับ ซ้อมกับแอดมินนะครับ ก็คือผมเอง <laughs> โอเค อืม โอเคครับ ขึ้นไป หลบไปต่อเข้าฮอตดีกว่า ต่อไปสิบสี่ไปเก้านะครับไปเข้าฮอต เพื่อไปเข้าฮอต สิบสี่ไปเก้าครับผม <coughs> มาตรงนี้ก่อน เพราะว่าเขาจะมาเบียดเข้าฮอตตรงหมายเลขยี่สิบหกถ้าเราไม่เดินออกนะครับ เราต้องเดินออกก่อน บีบเข้ามา งั้นเราไปเข้าฮอตนี้ดีกว่าเนาะจ่อแล้วจะถึงแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ไปนี่นะครับเข้าไปเขากินปล่อยเขากินเลย เราน่าจะเหวี่ยงสองได้อยู่นะ อ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่หรือว่า ลากฮอตมาจับหนึ่งเอากดยอมแพ้ซะงั้นนะครับ กำลังบอกว่าผมจะเดินยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่อยู่ <laughs> นะครับผมกำลังจะเดินยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ ทีนี้เราเดินหลังนะครับผมว่าจะเล่นกองโจรนะ คอยดูก่อนว่าจะได้เล่นไหมนะครับ หากเขาเดินมาทางยี่สิบแปดยี่สิบสี่ก่อน ก็อาจจะไม่ได้เล่นนะครับ ถ้าอย่างนี้ได้เล่นนะครับถ้าอย่างนี้ได้เล่น นี่ก็ ขึ้นไปนะครับกองโจร เขาเป็นอีปุ้มนะครับ เป็นอีปุ้มอืม ขึ้นไปครับ เราเป็นกึ่งกองโจรพูดง่ายๆนะครับยังไม่ไปเป็นโจรสักทีเดียวคราวนี้เป็นโจรแล้วครับ คราวนี้เป็นโจรแล้วเขาเหวี่ยงเลย โอเค เกมชุดนี้เราจะเล่นกันสี่เกมนะครับเล่นกันสี่เกม วิดีโอชุดนี้ไม่ใช่เกมชุดนี้พูดผิดนะครับวิดีโอชุดนี้เราจะเล่นทั้งหมดสี่เกม กระดานนี้เป็นกระดานที่สองเป็นเกมที่สอง โอเคครับขึ้นมา ใครสนใจเล่นก็ไปสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับที่ Play Store นะครับ หมากฮอตขั้นเทพออนไลน์นะครับอย่าไปพิมพ์ว่าหมากฮอตออนไลน์นะ เพราะมันจะเป็นหมากฮอตฝรั่งนะครับต้องมีคำว่าขั้นเทพ อยู่ก่อนด้วยนะครับขั้นเทพออนไลน์นะครับ หมากฮอตขั้นเทพออนไลน์ โอเคนะครับ ก็กินมาทางนี้อีก เป็นหมากฮอตไทยเรานะครับ โอเค สอนมาสอนหมากมา มานี่ ขึ้นมา จริงๆมีเสียงดนตรีนะครับดนตรีคลออยู่แต่ว่าผมปิดเสียงไปนะครับ ผมปิดเสียงถ้าใครโหลดมาก็จะมีทั้งเอฟเฟกต์ แสงวูบวาบเลยแหละแต่มันตาลายนะครับ <laughs> บางคนเขาก็ไม่ชอบนะครับเวลาเอาไปโพสต์นะครับ <laughs> มันตาเอฟเฟกต์มันเยอะนะครับแต่ผมตัดออกตัดเสียงดนตรี มาดูกระดานที่สามกระดานที่สี่ครับ กระดานที่สามกระดานที่สี่ กับการแข่งขันหมากฮอตออนไลน์นะครับ ทางแอปหมากฮอตขั้นเทพ อย่างนี้ไม่ได้เดินโจรแน่ๆครับเพราะเขาขึ้นมาทางฝั่งซ้ายมือแล้ว ซ้ายมือของของเรานะครับเราเป็นหมากหงายนะ แบบนี้เราต้องเล่นมาตรฐานนะครับ มาตรฐานเดินก่อน โอเคครับเอ้ยมาตรฐานเดินหลังสิ พูดผิดนะครับ <laughs> พูดผิดพูดผิดมาตรฐานเดินหลังเขาเป็น ย่อสั้นก่อนนะครับ ทรงสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเตี้ยหรือว่าย่อสั้นนะครับ สามเหลี่ยมเตี้ยหรือว่าย่อสั้น ขึ้นมาทางนี้นะครับ ขึ้นไปครับผม ต่อเข้ามาแน่ๆยี่สิบสี่ สิบเก้า คิดว่านะ หรือไม่งั้นก็เดินยี่สิบสาม สิบแปด บุกขึ้นมา รอลุ้นว่าคู่แข่งจะเดินตัวไหนนะครับ ขึ้นมาแล้วครับทีนี้ ขึ้นมานี่ต่อเลยดีกว่าเนาะเราไม่เบียดดีกว่าเบียดแล้วอาจจะทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับ เราต่อให้มันหมากมัน โล่งๆไปเลย ต่อขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ช็อตนี้เขาก็ต่อขึ้นมาเหมือนกัน โอเคครับ แทรกกินเข้าไปนะครับ โอเคครับเนี่ยแบบนี้เราก็ ไปเข้าฮอตเลยก็ได้นะครับต่อไปเลยครับไม่ต้องกลัวแล้ว ทะลุแล้วนะครับเราเรา น่าจะเร็วกว่าเยอะนะครับ speed การไปเข้าฮอต เราเหลืออีกสองจังหวะก็ได้ถึงฮอต ของเขาเหลืออีกหลายจังหวะเลย นะครับของเขาเหลืออีกหลายจังหวะไปเลยครับ ริ้วเลยทีนี้ นี่มีโอกาสได้กินฟรีหมายเลขสิบแปดเลยนะที่อยู่ตรงกลางกระดานนะครับ เพราะว่าโดนเบี้ยหงายหมายเลขสิบ กั้นไม่อยู่เดินไม่ได้นะครับ มีโอกาสที่จะเสียฟรี เราอาจจะต้องเข้าฮอตหมายเลขสามสิบสอง เพื่อกินฟรีหนึ่งเบี้ยนะครับ มาดูทิศทางการเดินของเขาจังหวะนี้ก่อนว่าอ้าวเขาต่อก่อนนะครับเพราะเขารู้ว่ามันต้องเสียฟรี นั่นเราก็เข้าไป เขาจะเดินเขาต้องเดินมาหมายเลขสิบ ขึ้นไปทางนี้นะครับ ผมอาจจะต้องสวิงสิบเจ็ด ยี่สิบสองเพื่อกินสาม ถ้าเขาเดินสิบหก สิบเอ็ดนะ อ่าเขาไม่เดินนะครับ เขาไม่เดินสิบหก สิบเอ็ด งั้นผมก็สวิงแบบนี้เลยดีกว่า แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ สิบหก สิบสอง หรือไม่งั้นก็สิบไปเจ็ดอ่ายอมแพ้ไปนะครับ มาทีนี้เราเดินก่อนบ้าง ผมขอเดินย่อๆหน่อย อ๋อไม่ย่อแล้วครับผมกะว่าจะเดินโจรสักหน่อยครับมาทางนี้เลย <laughs> หมดสิทธิ์นะครับถ้าเขาขึ้นอย่างนี้อย่าไปขึ้นกองโจรเด็ดขาดก็ต้องเป็นมาตรฐานไปนะครับ เป็นทรงมาตรฐานไปเลยนะครับโอเค อืม เอาแล้วครับเป็นย่อ เป็นทรงย่อสั้น เป็นทรงย่อสั้นเหมือนเดิม บีบออกไป เกมที่สี่นะครับเกมสุดท้ายนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะสำหรับวิดีโอชุดนี้เกมสุดท้าย ขึ้นมายี่สิบแปด ยี่สิบสี่ เอาแล้วครับเป็นจระเข้ฟาดหางนะครับ สำหรับฝั่งนู้นเป็นจระเข้ฟาดหาง เดินไปเดินมาเข้าแต้มจระเข้ครับมาตรฐานเฉยเลย <laughs> สามมาแปดนะครับจระเข้ฟาดหางจะต้องเดินสามมาแปดอีกจังหวะหนึ่ง สามมาแปดสิบสองสิบหก อ้าวไปเดินตัวท้ายเฉยเลย <laughs> งั้นก็สบายแล้วครับขึ้นมาได้เลย จริงๆต้องสามมาแปดแล้วก็สิบสองสิบหก นะครับจังหวะเมื่อสักครู่ ถ้าไปถ้าเขาขึ้นหนึ่งมาห้าเราก็ขึ้นไปได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถต่อได้นะครับเขาไม่สามารถเดินสิบ สิบห้าต่อเราได้ สิบสี่ไปสิบเจ็ดก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เอาอูดเป็นญี่ปุ่มไปเลยครับ โอเคครับ ต่อยาว อ่าโอเคนะครับ ชนะไปโอเคครับ